ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูตัวนี้เดี๋ยวผมเอานายแบบเป็นโตซาก้าตัวนี้นะครับก็มาลอง test วัดรอบเครื่องเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนของเวลาเราจูนเนาะก็คืออ่าอันดับแรกก็คือฝั่งตัวน้ำมันนะครับน้ำมันกรณีเราจูนแล้วน้ำมันเขาโอเคได้แล้วก็ในส่วนของเราต้องการเพิ่มความแรงก็ฝั่งตัวตัว H นะครับตัวอากาศเนาะผมขออนุญาตใช้คำว่าตัวอากาศตัวปรับละเอียดนั่นเองเนาะตัวนี้ค่อยๆอัดเข้าทีละหน่อยดูรอบนะครับว่าเขาจะขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้เดี๋ยวผมมาดูรอบตอนนี้ก่อน พามาดูรอบตอนยังไม่ได้อัดไอในส่วนของอากาศเนาะอ่ะไปกัน อันนี้ยังอันนี้แบบเบสิกเลยนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมมาลองอัดในส่วนของอากาศนะครับตัวน้ำมันปริมาณน้ำมันได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของอากาศเดี๋ยว สังเกตดูนะครับพอผมอัดอากาศเข้ารอบเขาจะเพิ่มขึ้นไปทีละหน่อยเนาะก็คือกรณีที่ว่าถ้าเราไม่มีเครื่องวัดรอบเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ใช้ในส่วนของเอ่อการฟังเสียงเนาะอัดเข้าเรื่อยๆนะครับจนอัดเข้ารู้สึกว่ามันวอดเสร็จแล้วเนี่ยก็คลายออกมาในส่วนของตำแหน่งที่รู้สึกว่ามันแรงที่สุดแล้วก็ไม่วอดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แต่ว่าถามว่าเอ่อรอบเราอัดให้มันจัดมากเนี่ยจะดีกับเอ่อจะดีมากไหมเดี๋ยวผมพามาดูตอนเราประกอบบาร์ประกอบโซ่แล้วลองลองมา test วัดรอบอีกทีหลังจากนั้นเดี๋ยวผมมาประกอบบาร์ประกอบโซ่แล้วก็ลงกับไม้ดูว่าเราเวลาเราอัดให้มันแรงสุดแล้วเนี่ยเวลาลงกับไม้อะจะมีอาการ smooth ไหมอย่างที่ผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะการจูนที่ดีที่สุดตอนเราใช้ตอนลงกับไม้นะครับบางทีเราอัดสุดแล้วเรารู้สึกว่ามันแรงที่สุดแล้วแต่ว่าตอนลงกับไม้อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงก็สามารถมาคลายในส่วนของตัวตัว H นะครับที่เราอัดเข้าไปอ่ะสุดแล้วอาจจะคลายออกอีกหน่อยเวลาลงกับไม้อาจจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันขอเวลาสักครู่ครับ ครับผมอันนี้ที่ผมจูนมาเมื่อกี้เนาะตอนเราเดินเครื่องเปล่าที่รู้สึกว่าเสียงมันแข็งแล้วก็รอบขึ้นมาสูงๆนะครับตัวนี้ก็อันนี้ผมประกอบกับบาร์โซ่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองมาสตาร์ทดูว่าอาการของเขาจะปี๊ดเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะตัวนี้ขออนุญาตนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูขออนุญาตลองเร่งเครื่องนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ตอนเราเดินเครื่องเปล่ายังแบบรู้สึกปี๊ดมากเลยนะครับแต่ตอนเนี้ย อาการคือเร่งไม่ขึ้นเนาะ นะครับตอนนี้รอบเอ่อเริ่มเริ่มเร่งขึ้นแล้ว รอบก็ยังดูเหมือนจะไปได้นะครับแต่ว่าตอนเรากดไกเร่งจะรู้สึกว่าเครื่องมันจะไม่ค่อยมีกำลังเนาะวิธีแก้ไม่ยากนะครับเราใช้ไขควงจูนเลย เราคลายในส่วนของตัวเฮฟนะครับตัวอากาศนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเร่งได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูรอบกัน รอบประกอบบาร์ประกอบโซ่ก็จะอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับแต่ว่าตอนเรากดไกเร่งประกอบบาร์ประกอบโซ่เนี่ยที่ผมจูนคายอากาศลงมาเนี่ยเพราะว่าตอนกดไกเร่งยาวๆมันจะนิ่งกว่าแสดงว่าเขามีกำลังนะครับแต่ว่าตอนที่เราอัดมาเต็มที่เนี่ยประกอบบาร์ประกอบโซ่แล้วพอเรากดไกเร่งยาวๆเนี่ยรู้สึกว่าตอนปลายเนี่ยเขาจะวอดนะครับเหมือนจะไม่มีแรงเนาะอันนี้ผมก็ มาจูนตอนที่ประกอบบาร์ประกอบโซ่คายอากาศออกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจังหวะที่ดีที่สุดก็คือตอนลงกับไม้เดี๋ยวผมมาลองลงกับไม้ถ้ามีลักษณะอาการวอดอย่างเงี้ยผมก็จะคายอากาศออกอีกนิดนึงนะครับให้เวลาลงกับไม้เขาไม่ได้สะดุดเนาะโอเคเดี๋ยวมาลองดูตอนลงกับไม้กัน โอเคครับเดี๋ยวผมพามาลองลงกับไม้แล้วก็วัดรอบไปในตัวนะครับจังหวะตอนลงกับไม้เมื่อกี้ที่ผมจูนมาก็คือประกอบบาร์กับประกอบโซ่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จูนเพิ่มโดยที่คายอากาศออกนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาลองลงกับไม้แล้วก็ดูว่ารอบเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันเนาะ อีกครั้งหนึ่ง โอเค เราเมื่อกี้ที่ผมทดสอบนะครับ เอ่อประกอบบาร์ประกอบโซ่เสร็จแล้วเร่งมีอาการวอดเนาะหลังจากนั้นผมคลายในส่วนของตัวอากาศคลายนี่คือหมุนซ้ายนะครับ หมุนคลายออกเนาะก็ให้เอ่อตอนประกอบบาร์กับประกอบโซ่เนี่ยเราเร่งเครื่องแล้วเอ่อรอบปลายเขา smooth พอมาจังหวะมาลงกับไม้เนี่ย รู้สึกได้ทันทีว่าดูดไม้ดีนะครับ ตัวนี้ไม่มีอาการวอดเนาะก็อย่างที่ว่านะครับ เวลาเราจูนตอนเครื่องเปล่าเนี่ยให้เสียงดังที่สุดบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดเนาะถ้าเครื่องเปล่ากับตอนประกอบบาร์ประกอบโซ่มันจะอีกเรื่องหนึ่งก็วิธีการแก้ไขก็ไม่ยากเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ แค่นั้นเอง โอเค ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ